สืบตำนานเรื่องผาแดงนางไอ ท้าวอังคีเสียงเวียงเกี่ยวเนื่อง ผู้เฟือง เรื่องบังไฟ พญาของทางไทยเหตุถวยอามพญาแทน ขอน้ำฝนจากเมืองเมน ให้ลังหง ชะลม เพื่อ เอาจับแถวจับแถวข้างล่างน่ะนะ นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
แล้วก็จุด
บังไพ่ผู้ใดหลัง
บางไฟยังคือจุดยังมาขึ้น
โอ้ในเรื่อง
ในเรื่องยังเว้น
มึงนอกเรื่องดูดูเขามึงสิเวิร์นบุกลงทุน
นะครับ
เออ
โอ้ยนะครับ
อันนี้ทีมเขาเลยเนี่ย
ณช่วงต่อจากนี้ไปก็เป็นการประกาศรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันฟ้อนรำในวันนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
รางวัลชนะเลิศในการฟ้อนรำวันนี้ได้แก่ ได้แก่ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
กูสิต่อยบังไฟมาอันถิ่มใส่งอนต่อมึงอยู่
เป็นอย่างไรพี่
เฝ้าประกาศให้เปียง
ระวังเขาเป็นคนรวยเขาท่องหลาย
บ่
คนรวยนะคะ
อ๋อแจกทองเหรอเมื่อกี้
ลงเอ่อ รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันฟ้อนรำในวันนี้ได้แก่ เพลงลูกสาวผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เพ่งเพ่ง เจ้าแพ้แล้วยอมรับความจริงบ่ได้สิมาทำลายกรรมการบ่ได้เด้
ทำลาย
เอา
มันบ่เป็นความจริง
เอา รับบ่ได้
โอ้ยนี่สิแพ้ได้จังไหน บังเตล่าบังเตล่าเอาหยังมาชนะ
กับปีนี้ทีมลูกสาวพยาบาลมันเฮ็ดดีมันฟ้อนสุดแขนสุดขาก็ได้ที่หนึ่งเป็นอย่าง
โอ้หลอกให้บ้านเจ้าของแหม บ่ได้บ่ผ่านเฮ็ดแบบนี้บ่ผ่านเบิ่งนี่ล่ะ
แล้วเขาไม่อยากเถียงกันแล้วไป
เบิ่งเบิ่งนางนางฟ้อนนางรำเขาดูเนี่ย เนี่ยชนะย้อนนี่นี่ติว่าเป็นละครลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่อีนี่อะไรที่นึงมาตีเดี๋ยวมึงสิมีของช่างรวย
เนี่ยอย่างล่ะ
ลูกพ่อกับยามอง
อีติงนี่มึงอย่าโผล่หน้าออกมาหุ่นหุ่นคือหมีคุ้ยกับพี่ยืนเฉลยอยู่หุ่น
ไปไปไปสู่
ไกลกันได้กับ
เจ้าก็อย่าบอกพวกบอกพวกหล ถมแม่อันบุญเพ่งเอ้ยเบิ่งทีมเจ้าของแน่
ไม่อยาก
เบิ่งแน่หัวกับสีสิวสีแหลอุ้ยร่างอีว่าแม่นอันอันซัตตะโคดหัวงอกมาหาที่แตกยังนั่น
เอา บุญบังไฟเขาก็แต่งจังสี่ล่ะ
เออจะที่ก็ฝนจะไปถิตกเนาะ
อีนั่นกระท่าปากบอกว่ามันผีปอบ
เอออีนี่ว่าถึงตายอีหลี
ว่าเบิ่งจากของ
แล้วมาเบิ่งอีนี่พ่อ
มันก็ต้องมีหลากหลาย
หลากหลายหยังเบิ่งอีนี่แน่ นี่ สวยกับสวยกับบ่สวยหนวดกับบ่โกน
อ้าว
อ้าวอ้าวเขาโกนบ่โกนหนวดแต่ว่าเขาโกนหมอยค่ะ
เออ แม่แม่แม่ใครอยู่ในข้าเจ้าโกนหนวดโกนหมอยหาละคนบ่มีหอดหมอยให้เขาโกน
ใครล่ะ
เด็กก้อมๆอยู่หันดิ
กระซ่างเขาบ่ได้มาประกวดหมอยอีหม้อแห้งหลายก็สิประกวดหมอยหั่น
คันประกวดหมอยขอดกันชนะมูหันแล้ว
เอออันนี้เขาไม่ได้ประกวดหมอยแต่ว่าอีนี่น่ะตี มองดูล่ะอุ้ยแต่งตนแต่งโตก็บ่พร้อมท่าเหตุคุณน่ะลูกสาวผู้ใหญ่
เอาเขางาม
โอ้
เขางามว่าซั่น
ย มันไปยังจะคอยเสียวฟ้อนอันเนี้ยบุญบั้งไฟเขากับแตงกันสิสุดลาตีเข้าไปประกวดชุดไทยมหาทองถูหยัง
เอามาเอามามาพี่ โอ้ยน่ะ
พี่เห็นบ่นี่นั่งฟ้อนเขากับมิตรผู้งามๆสักตัว
เออ
ก็เป็นคุณคุณกิน
มาจากกรุงเทพคนได้นี่แม่
อีหยังติงนี่
คุณเขาถ่วงมันงามเห็นบ่
ฮะ
เอาบูถือดิ งามมาสั่น
งามติลา
อาจจะเป็นผู้แก้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
มาแต่เหิง
อ้าว
หันหน้ามาแยกเขาเบิ่งได้ครับปานนั้น
ไหว
ฟัง ฟังฟัง
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ เอ้า แม่ เจ้าจำลูกชายเจ้าบ่ได้ตี
อีหยังล่ะล่ะคือว่าตีโตจังสั้น
เอา
ข่อยบ่ได้บอกแม่ข่อยว่าข่อยเป็นกระเทยแหม
โอ๊ย เราบ่ฮู้จักว่าโตเป็นกระเทย
เขามาจากกรุงเทพแล้วว่าฮู
อุ้ยกระสิฝ่าไปอ่อยเอาเล่าลาไป
เดี๋ยวจะคุยกันไปเด้อแม่ป้าเด้อ
เออเออเออ
ไปนั่งแม่ข่อยก่อน ไปกันเด้อพ่อลุง
ไปอย่าง
หัวแห้งว่าได้เสียงท่องออกมันเพราะมันใจ
บ่หัวคือกันบ่ได้เด้ อันโอ้ยงานนี้สัตว์ใจกันซะได้แปะ